ปลาส้มปลาสวายอาหารอีสานของแซ่บบ้านครูกุ๊กคิ้วสวยค่ะ ครูกุ๊กจำหน่ายอยู่ที่กิโลละ 150 บาท หรือว่าจะทำเป็นกระปุกค่ะกระปุกละ 100 บาทค่ะ ปลาสวายค่ะ ครูกุ๊กจะพาทำปลาส้มปลาสวายค่ะ อยากทานปลาที่มีความมันจ้ะนี่ค่ะ มันเขาจะเยอะอยู่นะจ๊ะตัวนี้จ้ะไปทำกันเลยนะจ๊ะ ล้างปลาสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้านี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เตรียมน้ำเกลือเลยจ้า ปลา 5 กิโลนะคะ ครูกุ๊กใช้เกลือละลายในน้ำค่ะ อยู่ที่เกลือก็ 5 ขีดจ้า เดี๋ยวให้ท่วมตัวปลาเลยนะจ๊ะ หมักปลาสวายในน้ำเกลือค่ะ ทิ้งไว้อยู่ที่ 30 นาทีค่ะ ค่อยเอาไปล้างนะจ๊ะ ในขั้นตอนนี้ค่ะ เป็นการทำให้น้ำเกลือค่ะ ซึมเข้าไปที่ตัวปลาจ้ะปลาของเราจะได้ไม่เสียง่ายนะจ๊ะ หมักทิ้งไว้อยู่ที่ 30 นาทีค่ะ ค่อยเอาไปล้างออกนะจ๊ะ ครบ 30 นาทีแล้วค่ะ เอาปลาไปล้างน้ำเกลือออกจ้ะ ขั้นตอนที่ 2 ของการทำปลาส้มปลาสวายจ้าครูกุ๊กจะหมักเกลือค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ ปลา 5 กิโลค่ะ ใช้เกลืออยู่ที่ประมาณ 1 ขีดครึ่งจ้าใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าเกลือ กับปลาให้เข้ากันเลยค่ะ คลุกจนเกลือละลายได้ที่แล้วจ้า นี่ค่ะ เพื่อที่จะให้เกลือซึมเข้าไปที่ตัวปลาค่ะ จะได้อร่อยอร่อยเลยนะจ๊ะ ค่อยๆนวดค่อยๆคลุกไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเกลือเขาจะละลายค่ะ พอเกลือละลายเสร็จแล้วนะจ๊ะ เราก็หมักทิ้งไว้อยู่ที่ประมาณอีก 30 นาทีค่ะ หมักให้ครบ 30 นาทีแล้วค่อยไปปรุงกันนะจ๊ะ ปลาส้มปลาสวายแพ็คในกระปุกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จำหน่ายอยู่ที่กระปุกละ 100 บาท ขนาดบรรจุอยู่ที่ 780 กรัมจ้า นี่ค่ะ กระปุกละ 100 บาท คุณลูกค้ารับประทานด้วยความสบายใจ ลูกค้ารับประทานด้วยความมั่นใจเลยค่ะครูกุ๊กไม่ใส่สารกันบูดนะคะจำหน่ายอยู่ที่กระปุกละ 100 บาทค่ะ ปลาส้มปลาสวายอร่อยแซ่บเวอร์เลยค่ะ ปลาส้มปลาสวายอาหารอีสานของแซ่บบ้านครูกุ๊กคิ้วสวย กระปุกละ 100 บาทค่ะ